โอ้โห ตึกใหม่ โรงพยาบาล ศูนย์ลำปาง โอ้ที่ใหญ่มาจากทางไหนไม่รู้ใหญ่มากลง มา มาเที่ยวโรงพยาบาลมาหาข้าวกินอร่อย ข้าวโรงพยาบาลราคาถูก
สีนี้ถ้ามีผู้ป่วยก็
ยี่สิบห้าบาท
อบหก่อนนะครับท่าน
ยี่สิบห้าบาทอร่อยมาก
เขาจะวัดที่ก่อนเนาะ
อืม ตอนเรามาเราจอดฝั่ง ตรงข้ามกับโรงพยาบาล ตอนเรากลับ เราจะกลับ ต้องนั่งรถไปทางไหน ไปถามดู น้องนั่งไปทางนี้ อุ้ยไปชิป ตอนเรามา เรา ปรับห้าร้อยแล้วใครได้ ตังค์ใครเอาไป ตอนเรามาใช่ไหม เราจอดรถปั๊บเราเดินข้ามถนนหรือเปล่า อืม เดินข้ามถนน ตอนเรากลับเราต้องกลับฝั่งนี้ โอ้ ขึ้นที่คิว ขึ้นที่คิว อืม ขึ้นที่คิว โรงแรมอะไร น้องถ้าเราไปไปโรงแรมสากลนั่งรถไปทางไหน
อ๋อนั่งรถนี่ก็ได้ครับ
นั่งนั่งไปทางไหนไปทางไหนก็ได้นะ
ครับผมเอารถไปส่ง
โรงแรมสากลหรือเปล่าวะ มีโรงแรมสากลไหม
โรงแรมสากลลองถามรถนะครับคนขับรถนะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามันมีโรงแรมสากลในในลำปางหรือเปล่า ลุงจำผิดหรือเปล่าหรือสับสนหรือเปล่า ที่มัน ศพตุ๋ยไปรษณีย์แล้วก็ เลี้ยวถ้าตรงไป รีเวย์สเตชันภาษาไทยเรียกอะไรวะ
จะมีอย่างมั้งลุง ถ้าลุงมานั่งเนี่ยเขาเขาส่งเขาส่งถึงที่เลยครับ
อ๋อเหรอ
ครับส่งถึงที่เลย
ไม่ใช่เป็นรถประจำทางเหรอ
ไม่ใช่ครับเขาส่งลุงถึงที่เลยเนี่ย บอกเราต้องบอกที่เขาที่นั้นที่นี่เราเขาบอก
ทีนี้ยังบอกไม่ถูกสิไม่รู้โรงแรมอะไรชิบหายเอ้ยนึกไม่ออก มันสากลหรือเปล่าวะ
ต้องถามคนขับรถของลุงโรงแรมเมืองทอง
โรงแรมอะไร <laughs> แก่แล้วไม่ดีนะ ที่ลืม ลืมจริงเหรอ โอ้โรงแรมใหญ่มาก ใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่มาก มันใหญ่มาก โรงพยาบาลลำปาง กระทรวงสาธารณสุข รอบเวียง เนี่ยใครก็จะมาขายช่างเล็กอ่ะรถเนี่ยเขานิยมอ่ะ รถมาสด้าเนี่ยเขานิยมกัน โรงโรงแรม ใช่แล้วโรงแรมสากล ใช่จริงๆด้วย อืม ไปคันไหนโว้ย ไหนว่า ไปคันที่เราเคยมาดีกว่า สบปากไม่ไป ไม่ชอบ อุ้ยไปเถินลำปาง โรงแรม ต้มชมต้มขมเครื่องในอู้ ต้มขมเครื่องในเกาะคาไม่ไปไม่ใช่ รอบเมืองแน่ๆอันนี้ใช่ แต่คนขับ หน้าจะกระดือยังไงชอบกล กลับบ้านอาบน้ำนอน คืนที่สาม รอบเวียง อะไรอะไรคือเวียง เวียงวังทางงา เอาไง ไปด้วย อืมโรงพยาบาล ดังถึงขนาดข้ามฝั่งเลยเนี่ย ข้ามมาฝั่งนี้เลยเอาเข้าให้ เดี๋ยวจริงๆ สรุปว่า ผมใหญ่จะนั่งรถคันไหนแน่ นะ โอเคครับไม่รู้จะนั่งรถคันไหน เอาแค่นี้พอ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ขอบคุณมาก ขอบคุณที่กดติดตามวันนี้เหนื่อย